สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม Jitsdy นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.19.4 นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โลกที่ผมไปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาเริ่มสร้างกันเลยครับ ผมจะตั้งชื่อโลกเป็น Jitsdy World นะครับ ระดับความยากก็ระดับปานกลางนะครับ เริ่มสร้างกันเลยครับ มา โอ้ มาถึงก็ผมก็เจอหมู่บ้านเลยครับ ถือว่าเป็นโชคดีของผมมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ โหอะไรวะเนี่ย แผ่นดินแยกเหรอ มาครับ โอ้มี ตรงรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นต้นที่แบบว่าเวลาขุดลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะเจอแบบว่าถ้ำ Lush Cave นะครับ ก็โอ้มีสามต้นเลยนะครับเนี่ย โอ้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ เจอแล้วต้นไม้ ได้ไม้เสร็จแล้วก็ ทำเป็นครับ crafting table เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขุดหินเล่นดีกว่านะครับ มา3ก้อนได้หินมา3ก้อนแล้วนะครับได้หินมา4ก้อนแล้วนะครับ แล้วก็จะ ไปทำ ที่ขวานหินนะครับ มีไฟเช็คนะครับ แล้วก็แครอททอง แล้วก็มี ทองคำ5ก้อน แล้วก็ iron nugget นะครับ 16 ก้อน กินแครอททองไปประทังชีวิตก่อนนะครับ แล้วก็ไปสำรวจต่อกันเลยครับ โอเค เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมวางแผนว่าเดี๋ยวคืนแรกเนี่ย ผมจะไปนอนที่หมู่บ้าน NPC ก่อนนะครับ เพราะว่า คืนแรกผมยังขี้เกียจสร้างบ้านนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับเนี่ย เราจะกลับหมู่บ้านกันนะครับ โอ้ตก เดี๋ยวผมจะหาถ่านก่อนนะครับ เอาไว้จะเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ นี่ พูดปุ๊บเจอปั๊บเลยฮะโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย โหถ่านกี่ก้อนวะเนี่ย โอเคครับ เหมือน มันจะเริ่มมืดแล้วป่ะเนี่ย ไม่แน่ใจ ผมได้ถ่านมา27ก้อน ถือว่าดีเลยนะครับ โอ้ท้องฟ้าก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวผมไปหา อะไรเดี๋ยวผมไปพักผ่อนที่หมู่บ้าน NPC ก่อนดีกว่านะครับ เอาอะไรวะเนี่ยเอาทำไมกระต่ายตายหมดอ่ะ เอา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีพวกมีเตียงให้ข้าไหมโอเคงั้นกูนอนก่อนเลยนะแย่งที่นอน NPC นะครับ โอ้ ผมว่า มี iron golem ด้วยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปสำรวจ Lush Cave ดีกว่านะครับ ผมว่าจะเอาต้นนี้เลยนะ เอาละ นี่จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าอาจจะเจอ Lush Cave แล้วก็ได้นะครับ อู้เจอถ่านด้วย ผมได้ยินเสียง skeleton ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีดาบเลยนะครับ แต่ผมว่าผมต้องได้สู้กับมันเนี่ย ผมว่า เอาดาบหินไป เอาดาบหินธรรมดาไปก่อนก็ได้ครับ ผมว่ามันไม่น่าจะทำให้ผมตายหรอกนะ โอเค ได้ยินเสียง skeleton แบบนี้แสดงว่าแถวนี้ต้องมีถ้ำ ผมลืมตรวจไปเลยว่าดาบเอ้ย ของ pickaxe ผมนี่มันใกล้จะพังแล้วผมก็ไม่ได้ดูเลย ไม่เป็นไรฮะคนเรามีโอกาสผิดพลาดกันได้นะ โอเคคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ เอาแล้วเว้ย ได้ยินเสียง skeleton ใกล้ๆ จะใช่เหรอครับเนี่ย โอ้ ในที่สุดก็เจอจนได้ เฮ้ย อู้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 โอ้โหโอ้โหอีโค ไอ้ เฮ้ย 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 ไม่ให้กูตั้งตัวก่อนเลย อู้ อู้หนีไปแล้ว อู้ อู้ อู้หนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว เดี๋ยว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  มันจะปีนตามกูถึงนี่มาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แม่เจ้า เฮ้ย มึงอย่าระเบิดกูเท้าแล้วเว้ย โอ้ โห มา มึงมานี่เลย มึงมานี่เลยมา มึงมานี่เลยมา โอ้ไม่ มันระเบิดทางไปแล้วดีนะไม่โดนตัวผมเนี่ย นั่นไง เจอมันแล้ว ให้มันระเบิดทางไปนะ เยี่ยม เฮ้ย มึงเก่าเหรอเพื่อน มึงเก่าเหรอเพื่อน โอ้โห ระเบิดไปเลย โอ้โห ในถ้ำมีอะไรบ้างวะเนี่ย ผมปรับไฟก่อนดีกว่านะครับ แบบว่า ว้าว เจอเหล็กด้วย สุดยอดไปเลย เป็นอะไรที่เยี่ยมจริงเลยครับเนี่ย เจอเหล็ก เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมมาสำรวจที่นี้ก่อนนะ เจอรัดเคฟแล้ว นั่นยังผมเห็นตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวผมสำรวจแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ยังดีที่ยังเป็นกลางวันอยู่ แต่ผมว่าน่าจะใกล้มืดแล้วแหละ นั่นไง เอ้ย กูจะนอน ออกไปเลย มึงไม่ได้นอนหรอกนะ โอเค เช้าแล้วไอ้ห่า เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างบ้านเลยดีกว่านะครับ เอาละผมว่าตรงนี้น่าก็น่าจะได้แหละ ไม้ไม่พอนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาใหม่ดีกว่า เจอแล้ว ผมจะตัดประมาณสักเท่าไหร่ดี เอาแบบเยอะๆเลยนะกันนะเพราะว่า บ้านเรา ก็ต้องใช้ไม้เยอะนะครับในการต่อเติมบ้านนะ แถวนี้ไม้เยอะเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวไว้บอกว่าเวลาขาดไม้เดี๋ยวผมก็จะมาที่นี่แล้วกันนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แสดงว่าแถวนี้ต้องมีดันเจี้ยนแน่เลย โอเคเราได้หลังคาแล้วครับ แล้วก็ทำประตูเลยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนพื้นเป็นไม้ดีกว่านะครับ เฮ้ยเพื่อนขอขโมยเตียงหน่อยเพื่อน
Hey, fuck you, man!
นอนแล้วครับ เออ มึงอย่ามาตอนนี้นี่ไม่เนี่ย เดี๋ยวผมเอามาทำกระจกเลยดีกว่า ได้แล้วเดี๋ยวของเรา เฮ้ย มึงจะส่งเสียงบ้านไปแล้วนะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวผมทำ หีบก่อนนะครับ เฮ้ย มันจะรบกวนคนอื่นมากไปแล้วนะ นั่นไงผมว่าผมกะแล้ว นี่อะไรอะไร อะไรอะไร ฮะอะไร สร้างความรำคาญให้กูอยู่ได้ เดี๋ยวสำรวจแค่นี้ก่อนนะครับอุ้ยเหี้ย โอ้ โหมึง jump scare เหรอ jump scare เหรอครับ ออกแล้วมันก็ตาย มันก็ระเบิดไปเลย โอ้ ตกใจหมด โอเคกระจกครับทำกระจกเลย ตัวนี้เราก็เก็บไว้ครับ ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ